LOVE is not VIOLENCE ตอน คู่รักคู่ร้าย ยามแรกรัก น้ำต้มผักก็หวาน คู่รักคู่หนึ่ง แต่งงานอยู่กินกันเป็นสามีภรรยาด้วยความสุข อะไรอะไรก็หวานชื่น มีแต่คำดีๆให้แก่กัน ทุกๆวัน หลังจากสามีกลับมาจากที่ทำงาน มักจะเข้ามาแสดงความรักกับภรรยาอยู่เสมอ
แม่จ๋าพ่อกลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพ่อ วันนี้กลับมาเร็วจัง
พ่อคิดถึงแม่ไงจ๊ะเลยรีบกลับมาหา
พอเริ่มนาน น้ำตาลทรายยังว่าขม นานวันไป ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน จากทะเลาะกันบางวัน กลายเป็นทะเลาะกันทุกวัน ไม่ให้เกียรติ และไม่เคารพซึ่งกันและกัน ทุกวันหลังจากสามีกลับมาจากทำงาน มักจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ
กลับมาแล้ว
ทำไมกลับมาช้า นี่แอบหนีไปเที่ยวกับผู้หญิงอื่นอีกแล้วใช่ไหม
อะไร อย่ามาหาเรื่อง เธออยู่บ้านวันๆทำอะไรบ้าง เอาแต่กินกับนอนน่ะ
แหม แล้วที่ทำอยู่นี่คืออะไร วอนสไล
ทั้งคู่ทะเลาะกันด้วยปัญหาเดิมๆบ่อยครั้ง และถี่ขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยทะเลาะกันด้วยปัญหาเล็กๆ ก็กลายเป็นทะเลาะกันด้วยปัญหาใหญ่ขึ้น เวลาผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนเกิดความห่างเหิน อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เดินผ่านมาบริเวณนั้น เห็นเหตุการณ์ที่คู่สามีภรรยากำลังทะเลาะกันอยู่บริเวณหน้าบ้านจึงได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือ และแนะนำตนเองว่าเป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรืออพม.โดยอพม.ได้ให้คำแนะนำว่าในความสัมพันธ์ที่ดีของคู่รัก การปฏิบัติตนระหว่างกันเป็นเรื่องสำคัญมาก จึงแนะนำแนวทางสำหรับการปฏิบัติตนในความสัมพันธ์ของคู่รักดังนี้ เข้าใจซึ่งกันและกัน เคารพและให้เกียรติกัน เชื่อใจและไว้วางใจกัน สื่อสารระหว่างกันเพื่อแก้ไขความขัดแย้ง เอาใจใส่และหมั่นเติมความหวานให้แก่กัน หากคู่รักปฏิบัติตนตามนี้ ก็จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ให้เกิดความสุข และพัฒนาต่อในทางที่ดีได้ ทั้งคู่นำคำแนะนำไปปรับใช้ และเรียนรู้ว่าในความสัมพันธ์นั้น นอกจากความรักแล้ว ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่มี ด้วยการปฏิบัติตัวที่ดีต่อคู่รักของตนหมั่นนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายอยู่เสมอ ความรักถึงจะยั่งยืนยาวนาน หากต้องการคำแนะนำเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว สามารถขอรับคำปรึกษาด้วยการเพิ่มเพื่อนใน LINE พิมพ์ @LINEFamily แล้วกดเพิ่มเพื่อน หรือพิมพ์ www.เพื่อนครอบครัว.com บริการให้คำปรึกษาในรูปแบบเว็บบอร์ด ระหว่างผู้ขอรับบริการและผู้เชี่ยวชาญ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว โดยกองส่งเสริมสถาบันครอบครัว